อะไรนะ
นี่ เดี๋ยววันนี้น้องปอจะมาทำอะไรให้กินนะครับ
อันนี้ปอมาทำปลากระป๋องครั้งแรกครับไม่เคยเกิดมาไม่เคยกินเลยครับ วันนี้จะมาทำครั้งแรกเลย
นี่เลย
ยำปลากระป๋องครั้งแรกของน้องปอ
อันนี้เป็นเหมือนกับว่า ยี่ห้อโรซ่า
พอ
อันนี้ปอไม่รู้จักนะฮะยี่ห้อโรซ่า
เทเทอีกสามอันเลย
เหมือนกับเราเล่นเกมมีดอกอะไรอ่ะ
คนละสูตรปลากระป๋อง
อันเลยเหรอ
สามสูตร อันนี้เป็นสูตรพริกสด อันนี้เป็นสูตรพริกป่น
อันนี้กรรมการนี่เชฟป้อมเชฟนู้นนี้ชิมเหรอสาม
ปลากระป๋องสามสูตรยำปลากระป๋องสามสูตร อันนี้อะไร อันนี้อะไรเนี่ย
ทำไมต้องสาม
อันนี้เป็นไข่เจียว
ทำไมต้องสามอ่ะชา
ก็หนูอยากกินสูตรที่เขาฮิตกันใน TikTok น่ะ ที่ใส่พริกป่นน่ะน่าเฮีย
มึงอันนี้มีสามตัวกูไม่ยอมนะ
ทำไมเจียวไข่ไม่มีฟองเลยอะ
โอ้ย
โอ้ยเขาจะอย่างนี้ค่ะแบบฝรั่งสามสูตรไงให้ละว้าวกระเด็นใส่หน้าโกยดอก
จริงเหรอ
อีมอนเลอะเทอะ
ตัวเธอเฮียอะไรวะ
มันเกือบจะหกมึงยังสงสัยเลย
เฮ้ยอันนี้มีสี่ตัวล้ำตัวล้ำไปอีก
โอ้ยมาอุ้ย
เอ้า กูต้องได้ทองแล้วปะ
ต้องบอกให้เขาโลกเขารู้นะว่าปลาบอกไม่เท่ากัน
เออ
แล้วเครื่องเครื่อง
มีเครื่องนี่ปลากระป๋อง
ล้ำ ล้ำไปอีกเหรอ
อ่ะอันนี้อะไร อันนั้นอะไร
นะ
อันนั้นอะไร
ของแถม
อันนี้ก็เป็นอาหารเหมือนกัน
สูตร
เครื่องเหมือนกันเนาะ
ไข่อาชาติมันทอดไข่อย่างเดียวเลยเนาะ
เออ
ก็เดี๋ยวทอดให้รีโมท
งานแตงเก็บแตงครับ
อีกชุดหนึ่ง
มีแตงด้วยว่ะ
แบ่งไปกินแก้ม
มากินตามใครนะ พี่ฟ้า พี่ฟ้าคือใครอ่ะ
พี่ฟ้าคือแม่ค้าขายครีมทาดา
จริงเหรอ
แต่คนคิดว่าอิงฟ้าวราหะ
เดี๋ยวลืมเปิดที่บุก
นี่คืออะไรน้ำมันเหรอ
น้ำมัน
ตอนแรกเขาบอกเขาไม่ใส่อยู่ดีๆเขาก็หยิบมันใส่เว้ย
แล้วติดปอใส่เนยและชา กับครีมชีส
เดี๋ยวใส่ไปเลยใครของใครแล้วก็ค่อยบีบค่อยบีบมะนาวนี่ของปอใส่ไม่ใส่ อันนี้ของพี่เจเยอะ
นี่ของปออันนี้สวยดีของปอ
นี่น่ะ โอ้ยนี่สักสองใบก่อนอุ้ยนี่มันไข่แบบปารีสนะไข่บาง ไม่ติดกระทะเยี่ยเลย รีนะรีโมทมันร้อนแรงเกิน limit
อันนี้ สองฟองเหรอ
มึงก็ถ่ายเนาะ มึงดูสภาพไข่ก่อนไหม
อ๋อแล้วทำไมรีบอ่ะ ยังไม่ทันสุกเลยมึงรีบไปไหนอ่ะ
อืมมันขยันเหรอ
กูกลัวมันไหม กูกลัวมันไหม้
ยังไม่ทันสุกเลยมากลับแล้วอ่ะ
กลัวมันไหม้รีโมทไฟมันแรง นี่
ก็เบาไฟดิ ไฟอุ่นๆนะ
เออบีบีให้มันแบนๆไปอีก
ลืมบอก
อีกอัน
สอง
นี่น้องน้องปอตีไข่ มีอันมีอันไหนใส่หอมหอมให้รีโมทไหม
ใส่ไปอีกอันหนึง เดี๋ยวมีใส่ใส่ไข่ไปอีกลูกหนึ่ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เขา
พี่เจจะตีไข่ให้รีโมทใช่ไหม
กับพี่เจ
ใช่
เอาใส่ผักด้วยนะ
เนี่ย
อุ้ยใส่พริกด้วยหนูอยากกินไข่ใส่
อ่ะ
ใส่พริกด้วย
พริกด้วย
ใส่พริกด้วย
มึงมาดู
เดี๋ยวรอ
ไข่
มึง
รอเดี๋ยวรอสองคนนี้ก่อน
มึงมาดูสีไข่ดิ
อย่ามาก๊อปปี้จ้า อย่ามาก๊อปปี้จ้า
อาชามึงมาดูสีไข่ อันนี้เป็นแพงๆกับแบบของรถพุ่มพวงดิคนละแบบอะ
คนละรอใส่ซอสหอยเข้าไปด้วย
นะ
อย่ายุ่งอันนั้นสูตรของกู
อ๋อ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 เฮ้ย
ว้าว เสร็จแล้ว
อันนี้น่ากินที่สุด
อันนี้อะไรนี่
ไข่เจียวใส่พริก
ไข่เจียว อันนี้ไข่เจียว
ใส่น้ำปลาเฉย
จืดๆใช่ใช่ไหม
เอา เหมือนในโฆษณาเลยอ่ะ
นะชะอามอืมอร่อย เอาเออ
ๆแต่งหน้าแฟนซีได้วยวันเนี้ย
ฮะ
แต่งหน้าแฟนซี
ไหน
ว่าคนอื่นดูอ่ะ
ปอไม่กินนะ
มากินโยนี่จะหมดแล้ว
นะ ยำยำปลากระป๋องที่ทำเองกับไข่เจียวที่ทำเองแบนๆ
ใช่
เมียทำให้ค่ะ
อ่ะอืมอร่อย
นะยัง
ยัง
ยังเหรอลีลามากกว่าจะได้แดก
ทำต้องทำแบบให้ผู้ดี